ครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ของอ่างดอกกายนะเนี่ยพามาชมบรรยากาศกันครับ นี่เลยครับ นี่ของผมนะก็ลงไป8คันนะครับ นี่ของนาโน ก็ของพี่หลี นู้นก็ของพี่ถมนะ แล้วก็มี คนตกปลาอีกหลายท่าน ทางแหลมนั่นนะ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับ ลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับ คืนนี้จะมีตัวไหมนะครับจะมากี่โมงนะครับ โอเคครับผม ครับ
มาแล้วครับ
นี่ มาแล้ว1แต้ม แต้มที่2แล้วแต้มที่2แล้ว
แต้มที่สอง
ตีสอง
เวลา
ตีสอง
กี่โมงแล้ว
02:45
ตี 2:45โอ้
โอ้ยใหญ่
โห
ใหญ่มาก ใหญ่จริง
ใหญ่ โอ้โห
อืม
โอ้โหใหญ่มากครับ
แจ๋ว
บิ๊กบิ๊กเลยอ่ะ
แจ๋วแจ๋วเนี่ยแจ๋วเนี่ย เก็บยัง
ไม่เห็นมันมืด
มา
โอ้ อะไรวะ
มืดมืดมืด
เวียนเวียนเวียน
นี่ ผมเตอร์แซถ่ายมีไฟให้ด้วยเนี่ย โอ้ธรรมดาที่ไหน
ถ่ายรูปให้ด้วย